ต่อเกมที่สองกันเลยนะฮะ เออเล่นด้านหลัง
อี แหลก ฟังเปิดเปิดคลิปแล้วใช่ไหม
เออ เปิดคลิปอะไร
ถามอีกแล้วเป๊ะ
ไปกันต่อ เกมที่สองฮะ ต้องอยู่ไหนนะ โอเค ไปไป
เยเละ
โอ้ยมองไม่เห็น
เอาเข้าตู้ให้เอาตู้ฟัก
เข้าตู้ เออช่างมัน
อืมอยู่เฉยมันเข้าตู้กูเอง
อะไรรัดมาเหรอ
ยังยังยังกูกูบอกเฉยว่ากูลงกดเข้าตู้ เอ้า
ไอ้เรียบร้อยมีคนโดนหลอก
ทำไมมึงไม่รอ รอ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 มันก่อนเลยวะ รอมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรัดมาเดี๋ยววุ่นเลย
โอเคไป
เอาไหนอะกูจะ
มันก็อยู่ด้านหลังเนี่ย ไปไป
มามาประตูสิบสอง
ไม่เช็คไม่เช็คอะไรแล้ว
ไปไปไป ไปไปห้องต่อไปดีกว่า มาห้องสิบสี่โอ้โหห้องสิบสี่แม่ง ห้องสิบสี่ไม่มีเหี้ยเลยมาห้องสิบห้า ไม่ใช่มาห้องตู้ดิเข้ามาเข้ามา
เออเข้าตัวเข้าตัวเอาเลยไอ้ใครแย่งโอ้ ใครมันแย่งมาเมื่อกี้
เอาทางนั้น ไอ้เจ็บไอ้เจ็บแย่
โอ้ ใครก็ไม่รู้เดินมาด้านหน้าแล้วก็แย่ง
เรียบร้อยเข้าก็เสือกเข้าตู้เดียวกัน
เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมตายนะฮะ
ตู้มันตั้งเยอะตั้งแยะ
เดี๋ยวค่อยตัดไปที่จอเพื่อนนะ
ตู้
โอเคต่อ
กุญแจ อันนี้ประตู ดูหนักฟ้าฟ้าดูหนักกุญแจอยู่
เจอไหมนะ ยังไงเจอไหม
กุญแจอยู่
ด้านหลังว่ะตรงตรงมีป่ะ
ที่นอน
เออนั่นแหละ
ได้ละ
ไป ตอนนี้ไม่มีไฮไลท์
ไม่งไม่หากุญแจช่วยกูเลยนะ
คนหล่อน้อยสุด อ่ายังไงมา
โอ้ย ตาสีอุ้ยกูได้ที่จะดอกกุญแจดีดีดี
โอเคท่านี้ฮะ
นี่ ตรงนี้
มาดูกันต่อ ยังไง
โอ้
ลบ ผมไปไหนต่อ
สามสองเจอ
นี่นะฮะ
เจอซีกัน
ห้องซีห้องซี อะไร
สอง
เออก็แล้วแต่มึงดิ
ไม่ รู้
ไปแล้วฮะตอนนี้เขาวิ่งมาแล้วยังไง ลงมาลงลงมาแล้วไง มาต่อมายังไง
ซ้ายขวา
วิ่งวิ่ง
ตายขวาที่แบบเดินผิด
เออพวกเขาเรียบร้อยเรียบร้อย ตาย
เดินผิด
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเกม
ไม่แรงจัดโอ้กูตายสิ
เดี๋ยวรอไป ไปต่อกัน มาทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไป ไป มาแค่นี้อ่ะโอเคมาแล้วมาต่อกัน โอเคทุกคนมาต่อกันนะฮะ
มาต่อกันนะครับ
เฮ้ยอย่าพูดในคลิปคุณติดเหลืองดิ
รถขายรถขายไข่ อ่าอะไร
ถ่ายไปถูกจังหวะมา
อะไร
ไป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 
ด้านหน้าด้านใน อ้าว
โอ้โอ้เออไม่ต้อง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 
อ้าว ไอ้เจ็บ
เอาเฮ้ย เจฟอยู่ไหนวะ
ตรงไหนล่ะ
ห้องน้ำปะ
ไม่
เฮ้ยถูกถูก
ไอเออเลอร์ผ่านมา ถ้าเราเปิดประตูเยอะๆเดี๋ยวเออเอาเจ็บมา
ยังมี เนี่ยก้มลงก้มลงก้มลง
เออกูรู้อยู่ ไป มามันมัน
แล้วลองเงยหน้าดูดิ
มันประตูที่หกเลยมาละ
ถ้าลองเงยหน้าดูดิ
ระวังเจ็บ กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเมื่อกี้กูเป็นหลงก็ไม่รู้
อยู่ห้องไหนเนี่ย โอ้โหวิ่งไปโอ้โหนะ
อ่าสวิตช์เจอละ เจอละ
เอาไปไปเออ เอาเนี่ยมาแล้ว
มาไปไม่บอกใครเลย
ไปกันต่อ ห้องที่สิบ
เดี๋ยวดึงละ ไปเลย
เสียงอาตัวเออไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องก่อน
มาเลยเนี่ย
เอิร์ธอะไรเนี่ยอะไร
คุณเกือบ
ออกแล้ว
เกือบละ โอ้อะ
แอมพุท เอ้าตายหมดเลย เจอแอมพุทเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอิร์ธกูได้ยินเสียงกันก็เลยเข้าตู้ไอ้เอิร์ธบอกออกมา
โอ้
เจอแอมพุท
เอาก็นึกว่าไปแล้วโอ้ ช่างมันเถอะไว้
โอ้ไปแล้วอันนี้ไปจริงแล้ว ไปที่
โอเค ตัดภาพไปที่จอเพื่อนผมนะฮะ
ตู้
ตัด โอเค ตอนนี้ เราก็ตัดมาที่จอเพื่อนผมนะตอนนี้เขาก็เดินหลง
หรือว่า โอ้ ไม่ใช่
ในความมืด แล้วมึงมึงได้เอาไฟแช็กกูไหม
แล้วมันเจอเอมพุทแล้วกูเหลือคนเดียวอีกแล้วโอ้โหเหงาเลยเนี่ย
ไม่ไม่มึงมึงมึงได้เอาไฟแช็กกูไหม
นี่ได้ของ
ไอ้สัตว์นี่ไม่คุยที่อะไรจริงๆวะ
ของดี
อ๋อโอเค เขาเดินไป เออแล้วมึงได้เอาไฟแช็กกูไหม
มีอยู่แล้ว
อ๋อ เออช่างมันเถอะ ไปห้อง
เปิดความเฮ้ยได้วิตามินวิ่งไปอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเข้าตู้เลย ตัวอะไรมาวะ
ลัสไม่ใช่แอมบูช เจอแอมบูชปุ๊บไอ้เหี้ยวงแตกเลยกูบอกออกมาว่ามันต้องออกเข้าออกเข้าไงแอมบูช
อ๋อ
ไหนวะเอาแหลก
ดูนานไม่ได้
มาเลยตัวนี้มา
เขาจะเขาจะรอดไหมครับดูฮะดูฮะ
อะไร
เรียบร้อยฮะ
มาอย่างช้าเลยนู้
เขาเป็นเกย์
กดเล่นซัก
ได้ครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
มาเลย
ก็ก็คงจะ
โอเคมาครับต่อกันฮะ ต่อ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  ต่อกันนะฮะทุกคน รอบนี้ผมแบบรอดเป็นคนสุดท้ายแน่นอนทุกคน เชื่อผมผมรอดไป
ใช่ เออเอาไหมตายตายเขาแรกตายคนแรกจะต้องมาตาม
เอางี้ไหมล่ะ
เล่น challenge เลยตายคนแรก
เฮ้ยเดี๋ยว แต่คนแรกเป็นไร
ไปกี้
<laughs> ได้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 
อ่ะกูตายไม่ใช่แล้ว กูรีบเล่นละ speedrun เลย
กินด้วย เนี่ยกูอยู่นี่รอเลย รอเยอะเปิดเปิดจบโอเคไปละ ไม่รอละ เฮ้ยทำไมมีแสงวะ มาทุกคน ไปกัน เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเจอไฟฉายปะ เฮ้ย
ดีดีดี ไม่เอาเอาเอา
ทุกคนเราเจอไฟฉาย
ไม่ใช่บอกเลยไปคนแรกเขาเป็นเกย์
โอ้โห อือหือ เดี๋ยวมึงว่าไงนะ
เขาบอกว่าตายคนแรกเป็นเกย์
อ๋อนึกว่าไปคนแรก แต่คนแรกเป็นไร
เป็นเกย์
เจอหรือไม่ มันไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้โหก็มันไม่มีตาเนาะ
แต่มึงเดินเสียงดังอยู่นะ
ถ้าไอเอิร์ธผ่านด่านนี้เป็นเกย์แต่ถ้าไอเอิร์ธไม่ผ่านด่านนี้ไอเอิร์ธเป็นเกย์
อ่าไอ้เหี้ย ต้องผ่านละ ผ่านให้ได้
ก็ไม่ต้องเล่นอ่ะจบไหม ก็มึงไม่ตายอ่ะ
ทำไมไม่เจอสมุดเลย
อยู่กับมันหรือเปล่าไอ้
ให้เอิร์ธขึ้นบันไดเป็นเกย์
โอ้โห
เรียบร้อย อะไรเนี่ยผ่านมาได้ฮะโอ้โหโคตรเก๋เลย
อะอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้
ดูดิ
ไปไปต่อฮะ
เดี๋ยวกูพาไปอยู่ซีรอบสองเลย สูงสุดกูได้ประตูเจ็ดเก้าไม่ใช่แปดเจ็ดเท่าไหร่แหละ
ดูกันนะฮะ หมุนทำไมอะ มันยังไม่มา <laughs> ยังไม่มา
คนละ ทางไหนเอ้าเอ้าเขาตู้ให้กูอีก
มีไฟแช็กว่ายังไง เขาจะเผาบ้านแล้วตอนนี้
ของบ้านมึง
เอามาดิ
โอ้โหเด็ก
มาดูนะฮะ
กูไม่เป็นอย่างนั้น
จะยังไง ถีบไป เจอไหม
อุ้ยเจ็บ ใจสปิด
ไม่ถ่าย
อุ้ยเสียงประตูว่าน่ากลัว
มาแล้วครับตอนนี้เขา จะรอดหรือไม่ ดูนะหน้ายังไง รอดหรือไม่ นี่ครับ ตอนนี้
ต้องรอดละต้องรอดละ แปดสิบอ่ะ ประตูแปดสิบ
ถ่ายสักถึงร้อย
หนึ่งร้อยไหวเหรอกูกูผ่านด่านร้อยไม่เป็นนะเลย กูรู้จักวิธีผ่านด่านหนึ่งร้อยฮะวับชิบหายกูกูเกลียดด่านนี้เล่นอันนี้ไม่เป็น
เอาเรียบร้อย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ